อ่ะโอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Hay Day กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเอ่อแบ็กอ่าฟาร์ม Hay Day ฟาร์มใหม่ของผมนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ผมจะอัพเป็นเลเวลสิบสี่พอดีนะครับผมซึ่งเอ่อเลเวลสิบสี่มีอะไรครับผมหลายคนก็สงสัยนะเพราะว่าเอ่อเลเวลสิบสี่เนี่ยครับผมเราจะปลดล็อกทอมมานั่นเองนะครับผมนะเจ้าทอมเนี่ยจะมาช่วยเรานะครับผมในการเอ่อวิ่งซื้อของซื้ออะไรพวกนี้นะครับผมนะก็ซึ่งอ่าทอมเนี่ยจะปลดล็อกในเลเวลสิบสี่นะครับผมตอนนี้ผมเลเวลสิบสามอยู่สังเกตดูที่เลเวลของผมนะครับผมนะก็ขาดอีกแค่อ่า ขาดอีกแค่สิบ สิบเอ็ด อี เอ็กซ์ พี นะครับผมผมก็จะเลื่อนเป็นเอ่อเลเวลสิบสี่แล้วนะครับผมนะนี่เดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่เห็นไหมครับผมเลเวลสิบสี่จะปลดล็อกเตาอบพายด้วยนะครับผมแล้วก็จะปลดล็อกทอมนั่นเองนะครับผมนะซึ่งอ่า เวลาเราปลดล็อกทอมมาในเอ่อเลเวลแรกๆเนี่ยนะผมในเลเวลสิบสี่ครั้งแรกเนี่ยเขาจะให้เราใช้ทอมฟรีสามวันนะครับผมนะก็ซึ่งแบบว่าเป็นอะไรที่เป็นอะไรที่โอกาสอันดีมากๆนะผมที่เราจะใช้ทอมไปซื้อของนะครับผม ซึ่งอ่าเดี๋ยวผมจะบอกว่าอ่าจะใช้ทอมไปซื้ออะไรนะครับผมนะเดี๋ยวผมก็จะบอกนะครับผมนะ เอ่อตอนนี้ผมขออ่าหาเลเวลก่อนแล้วกันนะครับผมอ่ะซึ่งผมก็ได้เตรียมอ่าภารกิจรถกระบะไว้แล้วนะครับผมนะก็ได้ตั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า อี เอ็กซ์ พี นะครับผมซึ่งมันก็เกินเลยนะครับ ซึ่งเอ่อผมจะส่งรถกระบะนะจริงๆมันก็เกี่ยวข้าวโพดเกี่ยวอ้อยก็ได้แหละแต่ว่าผมไม่เกี่ยว <laughs> เนี่ยผมนะเออเนี่ย ผมจะอ่าส่งรถกระบะดีกว่านะครับรถกระบะนี่ได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะนะครับผมอันไหน อี เอ็กซ์ พี น้อยเราก็สามารถดึงทิ้งได้นะครับผมโอเครถกระบะมาแล้วนะครับผมพร้อมกันหรือยัง กดไปอือ เรียบร้อยเลเวลสิบสี่แล้วนะครับผมปลดล็อกเตาอบพาย นะฮะแล้วก็ได้เพชรมาหนึ่งเม็ดนะครับผมแล้วก็ปลดล็อกทอมมานะครับผมนี่วิ่งมาแล้วเจ้าหนู เจ้าทอมนะครับผมนะเรียบร้อยนะครับนะทอมมาแล้วนะครับผมนะนี่ครับอ่าสวัสดีผมชื่อทอมทำธุระให้คุณได้นะครับเนี่ยเราก็กดไปนะครับนี่เขาจะอ่า แล้วเขาก็จะให้เราเลือกว่าจะใช้เจ้าทอมเนี่ยไปซื้ออะไรนะครับนะ <laughs> เออนะครับอ่าซึ่งสิ่งที่ผมแนะนำให้ไปซื้อเนี่ยผมก็จะมีเอ่อมีเลื่อยนะครับนะมีเลื่อย นะครับแล้วก็มีเอ่อมีเลื่อยแล้วก็มีขวานใช่ป่ะเออใช่นะผมสองอย่างนี้ผมแนะนำให้ใช้ทอมไปซื้อมาเยอะๆนะครับผมเยอะๆเลยนะครับผมเออเลื่อยกับขวานเนี่ยเพราะว่าอะไรครับผมเพราะว่าเราจะเอามาเคลียร์เอ่อต้นไม้นะครับผมต้นไม้ในฟาร์มของเรานี่แหละนะครับผมเพราะว่าฟาร์มเลเวลแรกๆเนี่ยนะผมเราหาเอ่อเลื่อยแล้วก็ขวานค่อนข้างที่จะอ่ายากนิดนึงนะผมฉะนั้นเนี่ยเอ่อ เวลาเราได้ทอมมาเนี่ยเราก็ใช้ทอมไปซื้ออ่าพวกนี้มานะครับผมนะมันจะคุ้มค่ามากๆนะผมแล้วมันก็จะทำให้เราแบบอ่าเคลียร์ต้นไม้ได้เร็วขึ้นนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะเคลียร์ต้นไม้นะครับ โอเค ตอนนี้ทอมก็มาแล้วนะครับผมนะก็ นะฮะใช้ไปซื้อเลยนะครับผมเก้า เก้าอันนะครับผมผมใช้ทอมไปซื้อเลื่อยก่อนนะครับผมซึ่งต้นไม้ใหญ่มันเยอะนะครับผมนะเนี่ยผมก็จะเอามาตัดแบบนี้นะครับ คือใครที่แบบว่าเอ่อทำจะทำฟาร์มเป็นแบบอนุรักษ์ธรรมชาติแบบว่าเออไม่ตัดต้นไม้เลยก็ได้นะครับผมเออก็มีคนทำเหมือนกันนะก็พวกฝรั่งนะครับเขาไม่ได้ตัดต้นไม้เลยนะผมเขาระเบิดแต่หินออกนะผมเอาไว้วางเครื่องวางอะไรได้นะผมแล้วก็แบบฟาร์มเขาแบบจะเป็นเออป่าหมดเลยนะผมแบบต้นไม้เขาไม่ได้ตัดเลยนะเขาขยายพื้นที่อย่างเดียวนะครับผมพอเขาขยายเสร็จเสร็จพอเขาขยายเสร็จเนี่ยนะผมเขาก็จะแบบว่ายังไงล่ะ เขาก็จะแบบเออนั่นแหละนะผมมันก็จะเป็นฟาร์มเอ่อโล่งๆเอ้ยไม่ใช่โล่งๆสิมันก็จะเป็นฟาร์มที่มีแต่ต้นไม้นะผมซึ่งมันก็ดูเป็นธรรมชาติดีนะตอนนี้ก็ทอมก็พักแล้วนะครับผมนะก็เอ่อทอมเนี่ยจะพักใช้เวลาพักทั้งหมดสองชั่วโมงนะครับผมยกเว้นว่าเราจะใช้การ์ดนะครับผมไม่ใช่การ์ดสิใช้ booster นะครับผมเอ่อเร่งเจ้าทอมเนี่ยให้มันเอ่อให้มันแบบ อ่าให้มันกลับมาใช้ให้เราใช้ได้เร็วขึ้นนะครับผมเออมันจะเป็น booster นะแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ปลดล็อกนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาหมุนวงล้อเสี่ยงโชคกันก่อนเลยนะครับฮ่ามาดูกันว่าเราจะได้อะไร อู้ <laughs> มันน่าดีใจตรงไหนเนี่ยได้ชีสเนี่ยเออ ตอนนี้ผมก็เอ่อรู้สึกว่าจะปลดล็อกเตาอบพายมานะครับผมแต่ว่า <laughs> ดูตังค์แล้วน่าจะยังไม่พอนะครับผมเออนะเตาอบพายนะครับขาดอีกหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ <laughs> โอเคเปิดกล่องได้ไม้มานะครับแล้วก็เอ่อปลดล็อกของตกแต่งล่ะ เออนะครับแปลงผักก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมขอเกี่ยวก่อนเลยนะครับผมเออก็คลังก็เต็มนะฮะ <laughs> คลังเต็มเร็วมากนะผมในเออเลเวลแรกๆนะผมฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องจัดสรรเออคลังดีๆนะผม อ่าเราจะปลูกอันไหนขายเราจะปลูกอันไหนทำอาหารสัตว์เราต้องแบ่งดีๆนะครับผมนะมันจะได้แบบ อ่าคลังเราจะได้ใช้ประโยชน์ให้สูงสุดนะครับ นะผมจะขายข้าวโพดแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมปลูกข้าวโพดไว้ขายนะผมสังเกตว่าผมจะปลูกข้าวโพดเยอะมากนะฮะเออนั่นแหละ ผมก็แยกไว้เลยนะครับผมว่าผมจะปลูกข้าวโพดแค่ไหนนะครับอืม อ่ะเดี๋ยวขอปลูกเอ่อพืชที่ใช้ผลิตอาหารสัตว์ก่อนแล้วกันนะครับผมโอเค ก็แล้วก็ปลูกแครอทเอ้ยแครอทอืมแครอทมันเยอะแล้วไม่ปลูกนะ <laughs> ปลูกข้าวโพดดีกว่านะครับเออ <laughs> เออนะครับโอเคแล้วก็เก็บอ่าไปนะครับเพราะว่าผมเนี่ยทำเป็นคนทำอะไรไว้แบบแล้วผมดองไว้นะผมผมไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากเลยนะฟาร์มนี้นะครับแบบนานๆก็เข้ามาเล่นทีเนี่ยผมแล้วก็แบบ <laughs> ได้เข้ามาอัดคลิปเนี่ยผมอันนี้ก็คือได้เข้ามาเล่นนะครับ นานๆจะเข้ามาเล่นทีนะผมฟาร์มนี้นะฮะฟาร์มอ่าฟาร์มใหม่ของผมเนี่ยนะเพราะว่าผมเล่นแต่ฟาร์มใหญ่นะผมฟาร์มหลักนะฮะก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่นะผมจริงๆถ้าผมเล่นแบบจริงๆจังๆเนี่ยนะผมคือในระยะเวลาเท่านี้เนี่ยนะผมผม น่าจะไปที่เลเวลยี่สิบกว่าแล้วแหละนะครับเพราะว่ามันมีอีเวนต์รถกระบะดาวคูณสองมีเอ่ออีเวนต์อะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมเยอะแยะมากมายนะผมซึ่งผมก็ไม่ได้มาทำนะครับแล้วก็อีเวนต์ที่ผมพลาดที่สุดก็คืออีเวนต์รถกระบะนะครับผมซึ่งรถกระบะเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ส่งเท่าไหร่นะผมเพราะว่าอีเวนต์รถกระบะเนี่ยมันมันจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะเป็น E อ่าเป็นอีเวนต์แบบรถกระบะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เนี่ยผมซึ่งแนะนำว่า คนที่เลเวลน้อยๆเนี่ยแนะนำว่าให้เล่นให้เล่นเลยนะผมไอ้ที่อ่าถ้าเกิดว่ามีอ่าอีเวนต์รถกระบะดาวคูณสองมาแนะนำว่าให้เล่นเลยนะครับผมเออแนะนำว่าให้มาเล่นนะครับผมในฟาร์มเวลน้อยๆนะผมแต่ว่ามันตรงกับช่วงที่ผมมีงานพอดีนะผมแบบมีธุระมีอะไรพวกนี้พอดีนะครับผมผมก็เลยเออไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นสักเท่าไหร่นะครับอืม โอเคนะฮะก็มีประมาณนี้ นะครับก็ฟาร์มเลเวลแรกๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกนะฮะ <laughs> เออมันก็แบบมันก็ ทำอะไรได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะผมฟาร์มเลเวลน้อยๆเนาะมันก็ไม่มีไม่ได้มีอะไรให้ทำมากนะผม โอเคทำอะไรต่อดีอ่ะอืมตัดต้นไม้ไหมนะครับเออเรามีเลื่อยนี่หว่าเออใช้ทองไปซื้อเลื่อยมานี่หว่าแล้วก็ตัดต้นไม้สินะครับใช่ปะ โอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าผมจะตัดต้นไม้ตรงไหนดี เอ่อรู้สึกว่าต้นไม้อ่ะ อืมตัดตัดข้างล่างก่อนแล้วกันนะครับผมมันจะมีสองฝั่งนะฝั่งข้างล่างกับฝั่งข้างบนนะครับผมฝั่งข้างบนนี่ถ้าเกิดว่าใครเอ่อไม่ชอบนะครับผมก็ตัดออกได้นะผมมันก็จะ อ่าเพิ่มพื้นที่ว่างได้เยอะนะครับผมสำหรับเอ่อข้างบนนะครับอืมด้านบนตรงนี้นะฮะหรือด้านท่าเรือแหละฝั่งเรือแหละนะครับ แต่ว่าผมจะตัดฝั่งนี้ก่อนนะผมเพราะว่ามันเอ่อเกะกะนะครับ <laughs> มันรกหูรกตานะครับเออจะตัดไปก่อนนะครับผมฝั่งนี้นะครับ โอเคก็แล้วก็ตัดโซนบริเวณข้างหลังด้วยนะครับผมนะก็ ตัดรัวๆไปนะครับ <laughs> ตัดรัวๆไปนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผม ก็ระเบิดนี่ผมก็ยังยังไม่ใช้นะครับผมอ่าเดี๋ยวค่อยระเบิดที่หลังนะผมระเบิดบางก้อนออกก่อนนะผมบางบางก้อนที่มันขวางเราจริงๆแล้วค่อยระเบิดนะครับ โอเค ต้นไม้เล็กๆนี่ต้องใช้ขวานนะครับผมต้นไม้ใหญ่เราก็ต้องใช้เลื่อยนะครับอืมอย่างที่ทุกคนรู้กันแหละเนี่ย <laughs> เออนี่ครับอืมโอเคเกี่ยวข้าวไปนะครับอืมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะผมสำหรับฟาร์มริเวอร์แรกๆนะผมก็ถ้าเกิดถ้าเกิดใครที่ยังเข้ามาดูนี่ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะผมเพราะว่าฟาร์มนี่มันไม่มันมันแบบมันไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับ <laughs> นะฮะเออนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสัปดาห์ไหนที่ผมไม่ได้ลงคลิปเนี่ยผมก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมจริงๆเพราะว่ามันไม่มีเวลาจริงๆนะมันไม่สะดวกจริงๆนะผมอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ผมไม่ได้ลงก็เพราะว่าผมป่วยนะครับผมเป็นหวัดนะครับผมเสียงแบบโอ้เสียงหล่อเลยนะผมก็แบบโอ้เสียงหล่อนะครับ <laughs> เป็นหวัดแล้วเสียงหล่อนะครับผมเออหวัดลงคอนะครับแล้วก็ อ่านอนกินยาแล้วก็พักฟื้นไปวันสองวันเหมือนกันนะครับผมโอเค ก็เวลต่อไปก็จะปลดล็อกแปลงผักนะครับผมนะเป็นแปลงผัก นะครับ โอเค ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย นะครับ ก็ในสำหรับเอ่อฟาร์มเวลแรกๆนะผมก็สำหรับการใช้ทอมนี่ก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยเลยแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ลงคลิปอะไรยังไงก็ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีเวลาจริงๆนะครับผมนะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยเลยแล้วกันนะครับผมติดตามผมได้ที่เอ่อแท็บชุมชนของ YouTube นะครับผมของช่องของผมนะครับผมผมจะคอยโพสต์อัปเดตข่าวสารนะครับต่างๆนะที่แบบบางทีผมจะถามความคิดเห็นถามอะไรต่างๆนะครับนั่นแหละโอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย